ช่วงนี้พามาดูความเคลื่อนไหวน่าสนใจนะคะกับกลุ่มอุตสาหกรรมเดินเรือค่ะจากทาง RCL นะคะที่ล่าสุดค่ะมีการเสริมศักยภาพนะคะเสริมกองเรือใหม่ถึง 4 ลำค่ะเพื่อเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในการดำเนินธุรกิจของเส้นทางการค้าโลกค่ะ
ค่ะ
ติดตามกันค่ะ
เชิญค่ะ
เท้าความก่อนว่าธุรกิจเดินเรือวิสัยทัศน์ของเราต้องคอยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ สิ่งสำคัญของเราก็คือความยืดหยุ่น แล้วก็ความรวดเร็วในการปรับตัวของเรา เรามีความเชื่อมั่นว่าเรือใหม่ทั้ง4ลำนี้จะช่วยทำให้เรามีศักยภาพในการแข่งขันสูง ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องแข่งขันอย่างเดียวเราก็มองถึงความยั่งยืนในอนาคตด้วย ถึงการที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนกองเรือของเราให้ใหม่แล้วทันสมัยขึ้น เห็นความสำคัญในการที่จะลดนะครับลดการปล่อยเรื่องแก๊สเรือนกระจก นะครับนี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงได้ลงทุนค่อนข้างเยอะ เพื่อให้แน่ใจว่ากองเรือของเราเนี่ยใช้น้ำมันน้อยลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าในอนาคตด้วยถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมครับ เรืออุสมภูมิและเรือวรัญญาภูมิถือเป็นเรือที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราค่อนข้างมาก เป็นเรือไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทเรา แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนด้วย ที่ว่าเป็นเรือคอนเทนเนอร์ที่คนไทยเป็นเจ้าของที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรือไซส์ขนาดนี้เป็นไซส์ที่ถือว่าระดับโลกเขาเล่นกันแล้ว ซึ่งเรือสองลำนี้เราต่อที่ญี่ปุ่น อู่ชื่ออิมาบารินะครับ เป็นอู่ที่ดีที่สุดนะครับของญี่ปุ่นเลย มั่นใจมากว่าเราจะสามารถ แข่งกับลูกค้าได้ แล้วก็เรือสองลำนี้ สามารถที่จะใช้น้ำมันน้อยนะครับกว่าเรือ คล้ายๆกันถึง 20-30% นะครับคำว่าเรือคล้ายๆกันนี่ก็คือเรือเรียกว่า generation เก่านะครับที่ 10 ปีที่ผ่านมานอกจากจะใช้น้ำมันน้อยลง ลดก๊าซในการปล่อยให้น้อยลง สร้างขีดความสามารถของบริษัทเราให้แข่งกับคู่ค้าได้ เรือ 12,000 ที่เราได้มีการเปิดตัวล่าสุดนะครับ เรือลำที่ 3 ลำที่ 4 ที่เราต่อทั้งหมด 4 ลำนะครับ ซึ่ง 2 ลำนี้เราก็ตั้งใจว่าจะไปวิ่งที่ตะวันออกกลาง เป็นตลาดที่มีการเจริญเติบโตสูง เราเห็นศักยภาพที่เราจะสามารถแข่งขันที่นู่น เราใช้เรือไซส์นี้ได้อีกนานนะครับ ครับส่วนเรือ 7,000 นะครับที่เราได้รับมอบมาคือเรือเหมภูมิแล้วก็เรืออิทธิภูมิ เป็นเรือลำที่ 3 และลำที่ 4 ของซีรีส์ 6 ลำที่เราสั่งต่อมาทั้งหมด 2 ลำนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต่อทั้งหมด 6 ลำ เป็นเรือไซส์ 7,000 คำว่าพิเศษของลำนี้ก็เป็นมาจากอู่ที่อู่ชั้นหนึ่งของจีน ซึ่งเรือ 2 ลำนี้เราก็ตั้งใจจะไปวิ่งที่อินเดียตะวันตก เพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าการค้าระหว่างจีน อาเซียน มาที่อินเดียเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตอีกเยอะ ส่วนเรือลำที่ 5 ที่ 6 เราจะได้มีรับมอบในปี 2026 ซึ่ง 2 ลำนี้ก็จะมาที่ trade อินเดียเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ย Market Share ของเราในโลกอ่ะ RCL ยังอยู่ใน rank ที่ 25 นะครับ ซึ่งเราก็ยังมีโอกาสที่เราไต่เต้าขึ้นมาได้อีก จากนี้ไปเราคงยังจะต้องมีการซื้อเรือปรับเปลี่ยนปรับปรุง fleet ของเราให้ทันสมัยต่อไป เราจะทำธุรกิจระยะยาวนะครับ เราก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยจะสามารถส่งเสริมให้เราได้เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนไปอีกหลาย ๆ ปีข้างหน้า network ของเราตอนนี้ก็ได้มีการขยับขยายในตลาดที่เติบโตสูงขึ้น เช่นในอินเดียตะวันออกกลาง รวมถึงตอนนี้เราก็ได้ไปทางแอฟริกา ซึ่งตลาดนี้จะเป็นตลาดที่สำคัญสำหรับเราต่อไป เพราะเป็นตลาดที่มีการเจริญเติบโตสูง จากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดเราค้าขายกับทางจีนนะครับ จีนเขาก็จะต้องมีการค้าขายกับทางอาเซียน ทางอินเดีย ทางแอฟริกา แล้วก็ตะวันออกกลาง ซึ่งจุดตรงนั้นก็เป็นจุดที่เราก็มองเห็นว่าจะเป็นโอกาสให้ RCL เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อ
การเสริมศักยภาพในครั้งนี้นะคะ ให้ความสำคัญทั้งด้านประสิทธิภาพในการเดินเรือนะคะ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยละค่ะ